ครับก็สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเรียน เกี่ยวกับหัวข้อ การผลิตเส้นด้ายใยยาวนะครับ ซึ่ง ในการผลิตเส้นด้ายใยยาวนั้นส่วนมากก็จะเป็น เส้นใยที่ ถูก มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นมาไม่ใช่เส้นใยธรรมชาตินะครับ ซึ่ง ก็จะมี สองส่วนใหญ่ๆ ดังนี้คือ 1ในขั้นตอนการเตรียมโพลิเมอร์ตั้งต้นนะครับ ส่วนมากแล้ว การผลิตเส้นใยจาก วัตถุธรรมชาติที่มีโครงสร้างโมเลกุลโพลิเมอร์อยู่แล้ว เช่นพวก เส้นใยเรยอนนะครับ การเตรียมโพลิเมอร์ตั้งต้นก็จะประกอบด้วย การนำ ไม้ต่างๆมาย่อยให้เป็นชิ้นเล็กๆจากด้วยการทุบการอัดหรือการใช้สารเคมีอะไรต่างๆ ก็ อยู่ที่วิธีการนะครับ แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปก็คือ นำ วัสดุ จากไม้เหล่านั้นมา ทำให้อยู่ในรูปของสารละลายเข้มข้นหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า polymer viscous นะครับ ซึ่งการทำเส้นใยสังเคราะห์ในการเตรียมโพลิเมอร์ก็จะเริ่มจากการนำ ทำให้ โพลิเมอร์ต่างๆมารวมตัวกันนะครับ เพื่อที่จะ เป็นเส้นใยสังเคราะห์ในขั้นตอนต่อไปนะครับ ในส่วนของการขึ้นรูปเส้นใยนี่คือหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า fiber spinning นะ ซึ่งในการขึ้นรูปเส้นใยนี้ก็สามารถทำได้หลากหลายวิธีนะครับ ขึ้นอยู่กับตัวโพลิเมอร์ตั้งต้นตรงนั้น แต่หลักๆก็จะมีพื้นฐานอยู่ 3 แบบก็คือการปั่นแห้ง หรือเรียกว่า dry spinning หรือการปั่นเปียก wet spinning หรือ ใช้ลักษณะการปั่นแบบหลอมละลายหรือ melt spinning นะครับ ในส่วนของการปั่นแห้งหรือ dry spinning นั้น เราก็จะมีการเตรียมโพลิเมอร์ให้อยู่ในรูปสารละลายนะครับ เสร็จแล้วก็จะฉีดผ่าน หัวฉีดหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า spinneret นะครับ ซึ่งในการทำระเหยตัวทำละลายโพลิเมอร์นั้น ก็อาจจะใช้วิธีการใช้ลมร้อนเป่าให้แห้งนะครับ จากนั้นแล้วก็ มีการดึงยืดเส้นด้ายนะเพื่อการดึงยืดตรงนี้ก็จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงของเส้นใยนะครับ ซึ่งเหมาะในการใช้ในการทำเส้นใยต่างๆ เช่นโพลีอะซิเตตหรือโพลีไตรอะซิเตตนะครับ หรือพวกเส้นใยอะคริลิกนะครับ อันนี้คือลักษณะ การผลิตหรือกระบวนการผลิตของเส้นใยแบบ ที่ฉีด spinner ออกไปนะครับ ซึ่งในรูปเราจะเห็นว่าเมื่อเราทำโพลิเมอร์ให้เป็นการหลอมเหลวก็จะฉีดผ่าน ตัวปั๊มหัวฉีด ผ่านหัวฉีด spinneret นะครับ เสร็จแล้วก็จะใช้ ลมร้อนเป่าให้แห้งนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีการดึงยืดนะครับ แล้วก็ปั่นเข้าหลอดได้ นี่คือลักษณะการปั่น นะครับ ส่วน การปั่นแบบเปียกหรือ wet spinning เนี่ยก็จะเริ่มจากการเตรียมสารละลายโพลิเมอร์นะครับ แล้วก็เช่นกันก็ต้องนำไปผ่านหัวฉีด spinneret นะครับ แต่จะต่างกันตรงที่ การปั่นแบบแห้งก็จะใช้ลมร้อนเป่า แต่การปั่นแบบเปียกจะมีการฉีดลงในอ่างนะครับ ที่เป็นสารละลายอยู่ในอ่างนะครับ ซึ่งสารละลายตรงนี้ก็จะทำให้ โพลิเมอร์เกิดการแข็งตัวนะเสร็จแล้วก็จะถูกดึงยืดเหมือนกัน แล้ว ขั้นตอนถัดไปถึงจะมีการเป่าให้แห้ง แล้วก็ม้วนเข้าหลอดได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเห็นรูปนะครับ เห็นไหมจากตัวโพลิเมอร์เหลวนะครับ ก็จะถูกฉีดในสารละลายนะในอ่างสารละลายนะครับ เสร็จแล้วก็ หลังจากเป็นเส้นใยแล้วก็จะถูกดึงนะครับ ดึงเพื่อเพิ่มความแข็งแรง แล้วก็ม้วนเข้าเป็นหลอดได้เหมือนเดิมนะครับ ในการผลิตเส้นใยที่เป็นการหลอมปั่นแบบหลอมละลายหรือ melt spinning เนี่ยก็จะเริ่มจากการใช้โพลิเมอร์เนี่ยเข้าเครื่อง ปั่นหลอมนะครับ melt extruder จากนั้นก็ทำการฉีดผ่านหัวฉีด spinneret เมื่อเส้นใยเริ่มแข็งตัวก็จะถูกดึงยืดเพื่อ ความแข็งแรง ซึ่งเส้นใยสังเคราะห์ส่วนใหญ่ก็จะผลิตโดยวิธีนี้ เช่นเส้นใยไนลอน เส้นใยโพลีเอสเตอร์ เส้นใยโพลีเอทิลีน เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรูปกันนะครับ นี่คือลักษณะของเมชโพลิเมอร์นะครับ ที่จะ ผ่านตัว ปั่นหลอมละลายนะครับ หลังจากถูกอัดด้วยความร้อนแล้วก็จะถูก ดันเข้าไปในหัวฉีด spinneret นะครับ แล้วก็ จะมีการใช้ลมเป่าให้แห้งนะครับ แล้วก็ ถูกดึงเพิ่มความแข็งแรง แล้วก็ม้วนเข้าหลอดได้นะครับ ซึ่งเส้นใยสังเคราะห์ส่วนมากก็จะใช้วิธีนี้นะครับ มาดูในการปั่น เส้นใยสั้นมั่ง เส้นด้ายเส้นใยสั้นส่วนมากนะครับ จะมีการปั่นอยู่ 2 ระบบนะครับ หลักๆก็คือเป็นการปั่นด้วย ring spinning หรือระบบวงแหวนนะครับ ซึ่ง เป็นเครื่อง วงแหวนที่มีมากที่สุดในประเทศไทยจำนวนทั้งสิ้นปัจจุบันก็มีถึง 70% ประมาณ 4 ล้านกว่าหัวแกนปั่นนะครับ แต่ เส้นด้ายที่ออกมาคุณภาพจะไม่ค่อยสูงมากนักนะครับและมีการสูญเสียค่อนข้างสูงนะครับ อีกระบบหนึ่งคือระบบการปั่นแบบปลายเปิดนะครับซึ่งเป็นการ ปั่นด้วยความเร็วที่สูงมากสูงกว่าระบบวงแหวนมากแต่ก็มีข้อจำกัดคือ มันเหมาะสำหรับการปั่นเส้นด้ายขนาดใหญ่นะครับแต่และที่สำคัญคือมีต้นทุนการผลิตสูงมากนะครับแต่กลับได้ความเหนียวต่ำกว่าเส้นด้ายแบบวงแหวนนะครับซึ่งคู่แข่งสำคัญของไทยก็จะมีทางประเทศจีนอินโดญี่ปุ่นปากีสไต้หวันนะครับและก็ยังมีอีกปัญหาอีกเยอะแยะนะครับที่ทำให้ไทยเสียเปรียบคือเช่นวัตถุดิบนะครับและก็เครื่องจักรของประเทศต่างๆเหล่านั้นมีความทันสมัยนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูลักษณะการปั่นด้ายแบบวงแหวนและก็ระบบปลายเปิดนะครับจากรูปทางด้านซ้ายเราก็จะเห็นการปั่นด้ายแบบวงแหวนนั่นก็คือจะถูกดึงเข้าแกนปั่นวงกลมนะครับก็จะหมุนรอบวงกลมการหมุนนี้ก็จะทำให้เกิดเกลียวขึ้นในเส้นด้ายนะครับแล้วก็จะมีลูกกลิ้งที่คอยดึง เส้นใยมาปั่นนะครับส่วนด้านขวามือก็เป็นระบบปลายเปิดซึ่งโดยมากแล้วก็จะใช้เป็นในลักษณะ การหมุนด้วยโรเตอร์นะครับซึ่งทำได้เร็วกว่านะครับแต่ก็เหมาะสำหรับเส้นใยที่มีเส้นใยขนาดใหญ่และก็มีแต่ ข้อเสียคือมี เส้นใย มีราคาแพงนะครับต้นทุนสูงมากนะครับ ก็ พิจารณาขึ้นอยู่กับการนำไปใช้งานนะครับ เรามาดูกระบวนการ ปั่นด้ายฝ้ายมั่งทีนี้ ในส่วนของการปั่นด้ายฝ้ายนั้นนะครับก็ จะมีขั้นตอนหลักๆก็คือ 1. การเตรียมวัตถุดิบซึ่งภาษาอังกฤษเรียกว่า raw material นะครับ ก็เตรียมดอกฝ้ายนะครับแล้วก็นำไป เข้า blow room หรือการทำความสะอาดนะครับเข้า carding คือการสางด้วยหวีนะครับแล้วก็ทำรวมเป็นเส้นแลบใหญ่ๆนะครับแล้วก็นำมาหวีด้วยหวี ฟันเล็กๆอีกรอบหนึ่งนะครับจากนั้นถึงจะนำไปปั่นนะครับเสร็จแล้วก็ม้วนเข้ากรอและเก็บแพ็กเกจนะครับ อันนี้คือในลักษณะของการผลิตเส้นด้ายใยสั้นนะครับเป็นเครื่องผสมนะครับจะนำเส้นใยฝ้ายจาก ประเทศต่างๆทั่วโลกนำมา mix ผสมกันให้เป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะครับ การสางเส้นใยหรือ carding machine ก็จะเป็นแยก เส้นใยให้เป็นอิสระนะกระจายให้เป็นเรียงและเรียงเป็นเนื้อเดียวกันและมีขั้นตอนการกำจัดสิ่งสกปรกต่างๆนะครับ ถัดไปก็จะเป็นขั้นตอนการปั่นด้ายหรือ spinning machine ซึ่งขั้นตอนนี้สำคัญมากนะครับซึ่ง ในขั้นตอนการ spinning นี้ก็จะมีการตีเกลียวเข้าไปในเส้นด้ายซึ่งจำนวนเกลียวนี้ก็จะบ่งบอกถึงผลิตภัณฑ์ว่าต้องการความแข็งแรงความนุ่มนวลแค่ไหนนะครับขึ้นอยู่จำนวนเกลียวนะครับอันนี้ในลักษณะเครื่องปั่นด้าย หรือ spinning นะครับในระบบอุตสาหกรรม ในขั้นตอนการตกแต่งผิวเส้นด้ายยาวๆเนี่ย เพื่อทำให้มีความผิวสัมผัสที่เหมาะกับการใช้งานนะครับ ซึ่ง ก็จะเป็นเทคนิคในการเพิ่มรอนเพิ่ม รอยหยักเพิ่มความฟูอะไรต่างๆสำหรับนำไปใช้ในผ้าทอและผ้าถักนะครับซึ่งจะส่งผลถึง การดูดซึมความชื้นของเส้นด้ายด้วย ในเส้นด้ายยาวๆเนี่ยเราสามารถ ปรับโครงสร้างของเส้นใยได้ด้วยความร้อนเพราะว่า เส้นใยยาวส่วนมากผลิตจากเม็ดพลาสติกเนาะเมื่อโดนความร้อนก็จะมีรูปร่างต่างๆไปและก็ ในความกระบวนการความร้อนไม่สามารถนำไปใช้กับเส้นใยจากธรรมชาติเช่นฝ้ายได้เพราะว่า ถ้าเราไปทำกับเส้นใยฝ้ายเนี่ย มันก็จะไม่เกิดรอยหยิกในเส้นใยนะครับเหมาะกับเส้นใยยาวมากกว่า ในกระบวนการ ตกแต่งผิวก็ มีการเพิ่มความหยิกงอฟูของเส้นด้ายด้วยการรีดดัดกรีดม้วนหรือใช้ลมเป่านะครับซึ่งเป็นลักษณะทางกายภาพ แล้วก็ทำให้การ ดัดม้วนต่างๆเซตตัวได้ด้วยความร้อนนะครับเรามาดูกรรมวิธีการตกแต่งผิวเราสามารถทำได้4วิธีนะครับสำหรับเส้นใยยาวคือ การตกแต่งผิวแบบ fall twist นะครับการตกแต่งผิวแบบ stuffer box การตกแต่งผิวแบบ wrinkle yarn นะครับและก็การตกแต่งผิวแบบ air jet twist นะครับ fall twist นะครับเป็นการตกแต่งผิวเส้นใยยาวที่ นิยมในตลาดนะครับแล้วก็ ทำได้ง่ายนะครับ แล้วก็มีต้นทุนต่ำที่สุดก็หลักๆก็คือนำเส้นใยไปบิดเป็นเกลียวจากนั้นก็เซตด้วยความร้อนเมื่อเราบิดเกลียวออกเส้นด้ายก็จะมี การบิดเกลียวคล้ายๆ กับพลาสติกถูกความร้อนก็ทำให้เซต เป็นลักษณะหยิกฟูตามที่เราต้องการได้นะครับอันนี้คือลักษณะของ fall twist เนาะ ก็จะมีการบิดเป็นเกลียวและให้ความร้อนนะครับ พอผ่านความร้อนเส้นด้ายก็จะบิดเป็นเกลียวนะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า texture yarn นั่นเองนะครับ วิธีการ Stuffer Box นะครับก็เป็นการ ดึงเส้นด้ายลงไปในบล็อกกล่องนะครับอัดเข้าไปแล้วก็ให้ความร้อนนะครับซึ่งพออัดเข้าไปในให้ความร้อนในกล่องเนี่ย เส้นด้ายก็จะมีการหยิกงอบิดตัวนะครับตามลักษณะของกล่องนะครับหลังจากที่ ผ่านกระบวนการให้ความร้อนออกมาเดี๋ยวไปดูหน้าตานะครับนี่ครับเส้นด้ายก็จะถูกดึงเข้าไปอัดรวมตัวกันในกล่องแล้วก็ให้ความร้อนนะครับเมื่อเส้นด้ายถูกเซตด้วยความร้อนก็จะมีการบิด ตัวเป็นหยิกฟูตามต้องการลักษณะกล่องนะครับ ถัดมาเป็นการ ลักษณะเหมือนการนำผ้าถักนะครับเอาเส้นด้ายไปถักแล้วก็ให้ความร้อนเมื่อคลายเกลียวถักออกมาเส้นด้ายก็จะ ไม่กลับไปเป็นเส้นตรงเหมือนเดิมแล้วก็จะเป็นบิดเป็นเกลียวในลักษณะเหมือนที่เราเอาไปถักเป็นผ้านะครับ ในส่วนของการใช้ ระบบ Air Jet Texture นะครับวิธีนี้บริษัทดูปองได้พัฒนานะครับก็คือการเป่าอากาศให้เข้าไปในเส้นด้ายที่วิ่งแล้วก็ม้วน กระแสลมก็จะม้วนตรงนี้ให้เกิดเป็นเกลียวขึ้นมานะครับซึ่ง จะใกล้เคียงกับเส้นใยที่มาจากเส้นใยธรรมชาติแต่ก็ จะมีความฟูมากกว่านะครับแต่ทุกวิธีต้องใช้ความร้อนในการเซตเนี่ยนะครับถ้าเราดูเนาะครับ ตัว Air Jet ตรงนี้ก็จะดึงเส้นด้ายเข้าไปแล้วก็หมุนนะครับเมื่อหมุนเมื่อไปโดนความร้อนแล้วตรงนี้ก็จะเซตความร้อนตรงนี้ก็เซต ให้เส้นใย นะครับมีการ เซตตัวได้นะครับ ครับ ก็ ทั้งหมดนี้คือการปรับผิวสภาพของเส้นด้ายยาวๆนะครับเดี๋ยวไว้คราวหน้าเรามาเรียนรู้เรื่องอื่นกันต่อไปครับ